กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะ ช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้ว วันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องทรัพย์สินของวัดค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสนั่นครับ
เชิญค่ะ
ต้องขออภัยเมื่อวานไม่ได้ออกอากาศเพราะว่า
ค่ะ
ไปตามแก้ปัญหาหนี้สินของเกษตรกร
ค่ะ
ห้าสิบแปดล้าน
โอ้
แย่เลย
นะ
วันนี้มาคุยเรื่องของวัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเราไม่พูดแล้วล่ะถึงสาเหตุแต่ว่าวิธีการจัดการทรัพย์สินของวัดเนี่ยที่จริงมีรายงานการศึกษาวิจัยของมหาจุฬาก็มีนะครับท่านนายกประยุทธ์ได้ออกระเบียบปีหกสี่ก็มีนะครับเรื่องของการบันทึกบัญชีทรัพย์สินของวัดว่าวัดมีทรัพย์สินอะไรบ้างและที่สำคัญเราไม่ค่อยเข้าใจนะไอ้การที่บริจาคเงินให้วัดเนี่ยทำไมเขาถึงต้องเขียนนะว่าอันนี้เป็นบริจาคเรื่องหนี้สินพระเรื่องค่าน้ำค่าไฟเพราะฉะนั้นในหลักการเนี่ยซึ่งที่กฎกระทรวงที่ออกมาเนี่ยเรื่องพวกนี้สำนักพุทธเขาก็ออกมาว่าต้องใช้ตามวัตถุประสงค์ทีนี้คำถามเวลาเราไปทำบุญที่วัดเนี่ยนะครับเราเคยคิดไหมว่าเราจะทำบุญเรื่องอะไรอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าไปทอดกฐินนี่ชัดไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระที่เรียนคุณเสนอมาก่อนว่างบการเงินของวัดยังไม่มีมันคือบัญชีทรัพย์สินของวัดก็ไม่มีนะครับวิธีการแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยไวยาวัจกรเนี่ยต้องเก่งต่อไปเนี่ยผมว่านะต้องอบรมไวยาวัจกรมากขึ้นว่าการบริหารทรัพย์สินของวัดเนี่ยเขาทำอย่างไร
ค่ะ
นะตั้งแต่เกิดเกิดอะไรนะเกิดเรื่องของวัดไร่ขิง
อืม
ก็หลายหลายคนก็อยากบวชเป็นพระ <laughs> ไม่อยากเรียนหนังสืออยากเป็นพระพอมาเรื่องวัดวัดพระพุทธบาทหลายคนบอกอยากเป็นไวยาวัจกรแล้วรวยรวย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทีนี้ถ้ามันถ้าเราสามารถจะมีคือคือมหาจุฬาลงกรณ์เนี่ยเขาเคยวิจัยเขาอยากจะตั้งสำนักงานจัดการทรัพย์สินพระพุทธศาสนาวัดนะครับแต่ก็ยังไม่มีการจัดตั้ง
ค่ะ
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าถ้าสำนักพุทธนะครับจะแก้ไขกรมศาสนาจะแก้ไขอนุญาตให้มีบริษัทที่เข้าไปบริหารทรัพย์สินได้ไหมให้วัดจ้างนะครับลงบัญชีทุกทรัพย์บริษัทเป็นคนทำอันนี้จะเซฟเจ้าอาวาสได้มากขึ้นแล้วจะไม่เห็นเงินสดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วอย่างที่สรรพากรเสนอแก้ในผมเห็นด้วยนะการบริจาคต่อจากต่อไปเนี่ยจะต้องทำเป็น คิว อาร์ Code เงินจะได้เข้าบัญชี
ค่ะ
อันนี้เราเราก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาไม่ใช่เป็นเรื่องเลวร้ายนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เสียหายระยะหนึ่งแต่ว่าถ้าเราแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ก็จะเป็นการพัฒนานี่นะครับ
ค่ะ
การจัดการทรัพย์สินของวัดมันน่าจะต้องจัดการใหม่ส่วนเงินที่เราใส่ถวายพระทอดศาสนาเวลาไปสวดเนี่ยนั่นเป็นทรัพย์สินของของพระไม่ใช่ของวัดแต่ถ้าบริจาคต้องเป็นของวัดไม่ใช่ของพระและไม่ใช่ของมูลนิธิฝากเป็นข้อคิดครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะวันนี้ท่านแรกเนี่ยก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องเรื่องทรัพย์สินของวัดเนี่ยแหละค่ะคุณเอกชัยบอกว่าก่อนหน้านี้ที่มีข่าวแล้วก็มีตัวเลขออกมา เจ็ดสิบ สามสิบเนี่ยนะคะเขายังสงสัยว่าการที่วัดเนี่ยอาจจะแบบว่าคือคือตั้งใจที่จะให้กับคนที่หาเงินบริจาคเข้าวัดสามสิบ
ครับ
แล้ววัดรับแค่เจ็ด อย่างเงี้ยมันจะถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมายอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์ในเมื่อวัดเต็มใจให้อะค่ะ
เอ่อผิดทันทีนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้การบริจาคเนี่ยต้องบอกทำตามวัตถุประสงค์ ถ้าวัดรับไปแล้วไม่ทำการวัตถุประสงค์ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าบริจาคบอกสามสิบเจ็ดสิบนะครับมันเท่ากับสมคบคิดกันหรือเปล่าอันที่หนึ่งนะครับใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ประการที่สองเนี่ยนะครับอันเนี้ย ผมบอกอันเนี้ยที่ผมกลัวจะถามมาก็ดีแล้วผมกลัวเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อที่ทำแบบเนี้ย จะมีปัญหา
ค่ะ
เพราะเวลาบริจาคแล้วไปจ่ายตรงนั้นหนึ่งมันไม่ตรงปกนะครับและเท่ากับเป็นการฉ้อโกงประชาชนไหม
อ๋อ
ประชาชนเขาอยากบริจาคร้อยบาทเพื่อบำรุงวัดไม่ใช่บริจาคร้อยบาทเพื่อให้สามสิบบาทแก่มูลนิธิ ตรงนี้ไงที่ผมบอกว่าถ้ามันเราบริหารชัดมีบริษัทบริหารจัดการทรัพย์สินจ้างบริษัทมาบริหาร สิ้นปีคิดเท่าไหร่ทำบัญชีเท่าไหร่ให้มันเหมือนบริษัทหรือนิติบุคคลทั่วไปพระก็จะปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณชิษณุนะคะบอกว่าถ้าเราถูกฟ้องร้องดำเนินคดีแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการ ยึดทรัพย์เพื่อจะขายทอดตลาดเนี่ยนะคะเขาสงสัยว่าทรัพย์ที่เราโดนยึดไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าที่ดินก็ตามเนี่ยนะคะใครจะเป็นคนตั้งราคาในการขายทอดตลาดนะคะอาจารย์
ครับ ครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีครับเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะประเมินราคา
ค่ะ
จากกรมที่ดินเป็นหลักเขาจะเอาราคากรมที่ดินเป็นหลักซึ่งมันก็ต่ำมันก็ต่ำนะครับขนาดราคาประเมินกรมที่ดินขายกันสามครั้งสี่ครั้งก็ยังไม่ไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ อ๋อ นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันแหละครับ
อืมค่ะอาจารย์คะอย่างการตั้งราคาของกรมที่ดินถ้าแบบยึดเอาตามตามราชการเนี่ยแล้วมันต่ำแล้วเราเราผู้เป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะคะมีสิทธิ์ที่จะไปคัดค้านอะไรได้บ้างไหมคะ
คือถ้ามันต่ำเกินเหตุมันคัดค้านได้ครับแต่เวลาคัดค้านเนี่ยท่านต้องเอาราคาที่ดินของกรมธนารักษ์
ค่ะ ค่ะ
กับการราคาประเมินสินทรัพย์ของธนาคาร ไปสู้ว่าราคาประเมินไม่ควรจะขนาดนี้เพราะบางครั้งพอพอประเมินแล้วเนี่ยมันต่ำกว่านี้แต่เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะประเมินให้พอๆกับหนี้ครับถ้า
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ก็ไม่ประเมินแต่ประเมินและพยายามไม่เท่ากับนี้อย่างคุณสนั่นเอาหลักง่ายๆเลยคุณสนั่นมีที่ดินแปลงหนึ่งราคาร้อยบาทเอาไปจำนองเอาไปจำนองธนาคารเนี่ยธนาคารให้แปดสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเวลาไปยึดทรัพย์มาหรือว่าไปยึดทรัพย์มาธนาคารก็จะดูอย่างเงี้ยเจ้าหนี้ก็ต้องดูอย่างนี้ว่าหนี้ของเราหนักเท่าไหร่ แล้วประเมินราคาให้พอกับการชำระหนี้สินครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะเราเคยได้ยินว่าอย่างแบงค์เขาเขาขายขายบ้านโดยกรมบังคับคดีเนี่ย เวลารอบที่หนึ่งขายไม่ได้ รอบสองนี่เขามีแบบลดราคาต่ำลงไปอีกใช่ไหมคะ
ถูกครับก็จะก็จะทำอยู่ประมาณสี่ครั้ง
อ๋อค่ะ
พอครั้งที่สี่เนี่ยลดราคาลดต่ำกว่าราคาประเมินของสำนักงานที่ดินอีกครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้า
แล้วตอนนั้น
ค่ะ
นั่นแหละ คนที่หากินและขายที่ดินทอดตลาดก็เข้าไป
อ๋อ
จนบางครั้ง จนบางครั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีก็ถูกนินทาว่าแอบช้อนแอบช้อนซื้อเองหรือเปล่า
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ครับ
ค่ะ เพราะกำลังคิดภาพตามอาจารย์พูดว่าถ้าเกิดขายแบบ ครั้งที่หนึ่งก็ไม่ได้สองสามไปถึงครั้งที่สี่เนี่ยโอ้ตายแล้วมันจะเหลือถูกสักแค่ไหนล่ะคะนะคะ
อ่านี่แหละ
อืม
เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาจริงด้วยซ้ำไหมครับ
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนคนที่เขาประมูลที่ดินมาขายมีเยอะครับ
นะ ค่ะ
เราจะเห็นมีการประกาศลงใน TikTok ลงใน Facebook ขายที่ดินกลุ่มเนี้ยทำไมเขาถึงมีที่ดินมาขายบ่อยๆเขาไปซื้อจากการขายทอดตลาดมาครับ
ค่ะ อืม อ๋อ นะคะ เนี่ยโอกาสของคนมีเงินนะมันช่างช่างง่ายดายอะไรขนาดนั้นนะคะ ท่านต่อไปคุณปัญญาค่ะอาจารย์
ครับ
คุณปัญญาบอกว่าเจ้าหนี้เอามูลหนี้ก่อนการล้มละลายมาฟ้องลูกหนี้ แล้วศาลตัดสินให้ลูกหนี้ต้องชดใช้ แล้วก็ยึดจะยึดทรัพย์ลูกหนี้ ลูกหนี้ไม่พอใจก็ขอฎีกาต่อ แต่ศาลฎีกาไม่รับคำฎีกา ก็เลยอยากจะทราบว่าเรายังมีสิทธิ์ทำอะไรยังไงต่อได้บ้างไหมคะอาจารย์
ก็พยายามต้องหาทางปลดปลดหนี้ปลดจากการล้มละลายคืออย่างนี้ครับถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นแล้วไม่มีข้อกฎหมายเนี่ยศาลฎีกาไม่รับพิจารณา นะครับ
ค่ะ
ทีนี้คนที่ถูกฟ้องล้มละลายเนี่ยมันมีอยู่อีกอย่างนึงที่จะทำได้นะครับเราเนี่ยต้องพยายามหาเงินมาปิดหนี้เก่าให้ได้หรือต่อรองกับเจ้าหนี้หลักให้ได้
ค่ะ
นะครับถ้าเจ้าหนี้รายเดียวไม่มีปัญหาถ้าเจ้าหนี้หลายรายเนี่ยมีปัญหาผมยกตัวอย่างให้ฟังเหมือนกับเจ้าหนี้รายหนึ่งนะครับเป็นธนาคารนะครับเขาก็เอาหนี้ของสมาชิกสหกรณ์เนี่ยเก้าสิบสองล้านเนี่ยไปขายให้กับสหกรณ์เพราะเขาเก็บไม่ไหวแล้วสมาชิกไม่มีเงินชำระนะครับ
ค่ะ
แต่เขาขายเก้าสิบสองล้านสหกรณ์ไม่ยอมรับซื้อ โดยให้เหตุผลว่าหนี้จริงๆเท่าไหร่หนี้จริงๆอ่ะแปดสิบล้าน
ค่ะ
แล้วอีกสิบสองล้านนี่คือดอกเบี้ย
อืม
แล้วสหกรณ์จึงบอกไม่ซื้อเพราะซื้อก็มีปัญหาทั้งทั้งที่ธนาคารบอกถ้าเอาเก้าสิบสองล้านไม่ต้องหามีเงินก็ได้กู้สหกรณ์กู้ธนาคารไปธนาคารคิดดอกร้อยละบาทก็หมายความคิดดอกร้อยละบาทของเก้าสิบสองล้าน
ค่ะ ค่ะ
สหกรณ์แห่งนี้พอมีเงินบ้างจึงบอกไม่เอาถ้าขายเฉพาะแปดสิบล้านเนี่ยสหกรณ์ยินดีจะรับซื้อไม่กู้ธนาคารด้วยผลปรากฏว่าธนาคารยอมขายครับ
ค่ะ
ยอมตัดหนี้ออกไปสิบสองล้านแล้วขายให้แปดสิบล้าน
อ๋อ ค่ะ
คือบทเรียนอันนี้ผมอยากจะเรียนอย่างนี้พี่น้องทั้งหลายที่ฟังนะครับเราเป็นลูกหนี้อย่าอย่าไปกลัวเจ้าหนี้เจ้าหนี้เขากลัวเราโดยเฉพาะสถาบันการเงินนะ
ค่ะ
ถ้าเขาฟ้องล้มละลายเนี่ยเขากลัวเราแล้วเพราะเขาเก็บหนี้ยังไงก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
ใช้จังหวะของการที่ถูกฟ้องล้มละลายในต่อรองผมเคยทำให้สมาชิกสหกรณ์คนหนึ่งนะครับของแห่งของสหกรณ์หนึ่งเขาเป็นหนี้อยู่เนี่ยสิบสองล้าน
ค่ะ
นะครับมีดอกอยู่สองล้าน ต้นละล้านเดียว นะไม่ใช่ล้านสองไม่ใช่สองล้านต้นละล้านเดียว
ค่ะ อืม
ดอกดอกอีกสองแสนนะครับ เราเราก็ต่อรองกับธนาคารในฐานะสหกรณ์เราต่อรองแล้วบอกเราจะใช้หนี้แทนสมาชิก เขาก็จะเอาเอาล้านสองเราบอกไม่เอา
อืม
ถ้าจะให้เราซื้อหนี้อันเนี้ยหนี้เน่าอันเนี้ยเรายินดีที่จะซื้อประมาณเจ็ดแสนห้า
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ธนาคารแล้วเขาขอแปดแสน
ค่ะ
จบ
ต่อรองได้
แสดงว่า ใช่เจ้าหนี้กลัวลูกหนี้คนที่ล้มละลายอย่าไปกลัวแต่เขาฟ้องล้มละลายพยายามต่อรอง
ค่ะ อืม
เพราะหนี้เหล่านี้เนี่ยเป็น เอ็น พี แอล ของธนาคาร ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมแต่ที่ผ่านมาลูกหนี้กลัวเจ้าหนี้ครับ
ค่ะ อืม เพราะ เพราะฉะนั้นที่บอกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดนี่ยังไงแบงก์ก็ต้องยึดหลักนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกถูกต้องครับถูกต้องเขาต้องเอาไว้ก่อนให้เขาเสียหายน้อยที่สุดเพราะอย่างน้อยดอกเบี้ยที่เขารับไปก่อนนั้นนี้ก็พอชดเชยได้
ค่ะ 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 แต่ภาษิตนี้ไม่รู้ใครคิดนะคะอาจารย์ จริงกำตดอะดี มือ ไม่เหม็นนะ
ครับ
ท่านต่อไปก็ยังวนๆอยู่กับเรื่องหนี้สินอยู่ดีค่ะอาจารย์นะคะคุณยงยุทธบอกว่า
ครับ
เอ่อ เขาเองก็ถูกกำลังจะถูกบังคับคดีเหมือนกันนะคะ ทีนี้เขาสงสัยว่าถ้าทรัพย์ของเขาซึ่งเป็นที่ดินเนี่ยมันขายทอดตลาดได้
ครับผม
เขามีเจ้าหนี้อีกรายหนึ่งค่ะอาจารย์ที่ อ่า ส่งคำบังคับคดีมาที่บ้านเขาแล้ว ก็เลยสงสัยว่าหมายความว่าเจ้าหนี้เจ้านั้นเนี่ยกรมบังคับคดีก็จะหักเงินจากจากสมมติขายที่ดินได้เกินกว่ามูลหนี้ของเจ้าแรกเนี่ย
อ๋อ
ก็คือจะหักเงินจากเจ้านั้นไปจ่ายเจ้าที่สองเลย อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเจ้าหนี้รายที่สองเนี่ย
ค่ะ
ต้องขอต้องขอแบ่งชำระหนี้ขอเฉลี่ยทรัพย์ด้วย
อ๋อ ค่ะ
คือไม่ต้องไม่ต้องออกหมายบังคับแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเขาออกหมายบังคับเจ้าพนักงานบังคับคดีก็ถือว่าคนละคน
อ๋อค่ะ
ไม่เกี่ยวกัน ยกเว้นว่าเขามาขอเฉลี่ยหนี้ในรายการนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ อาจารย์คะ แล้วถ้าเจ้าหนี้รายที่สองไม่ ไม่รู้ว่ามีการขายทอดตลาด ไม่รู้ว่าอะไรมันแบบไปถึงขั้นตอนไหนล่ะคะ
ก็เป็นกรรมของเจ้าหนี้ครับ
อ๋อ เจ้าหนี้ต้องสืบเองใช่ไหมคะ เรื่องพวกนี้
ต้องสืบเองครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ท่านต่อไปคุณสิทธิเดช คุณสิทธิเดชทำเอาขับแท็กซี่ค่ะ แล้วก็ทำประกันชั้นสามไว้ ปรากฏว่ารถชน แล้วก็เขาเนี่ยเป็นฝ่ายถูก เอ่อ ต้องส่งรถเข้าซ่อมหลายวันนะ
ครับ
ทำให้ขาดรายได้ ไปคุยกับประกันเรื่อง
ครับ
อ่า ค่าชดเชยการขาดประโยชน์จาก จากที่รถต้องเข้าซ่อมอะนะคะ ประกันให้วันละห้าร้อยบาท
ครับ
เขาบอกเขาเนี่ยขับแท็กซี่วันหนึ่งโดยเฉลี่ยเขาได้ประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน บาท ก็เลยสงสัยว่าแบบนี้ประกันบริษัทประกันเอาเปรียบกันไหม
ครับ
เราทำอะไรได้บ้างอะค่ะอาจารย์
อ๋อไม่นะครับบริษัทประกันเขาก็รับไปแค่นั้น
ค่ะ
ถ้าส่วนที่เกินจากเป็นเป็นไปตามกรมธรรม์
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นไปตามนั้นนะครับเราก็ไปเรียกส่วนที่ขาดจากเจ้าของ ผู้ผู้ผู้ก่อละเมิดกับเราครับ
อ๋อค่ะ พอรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้บริษัทประกันเขาเขาหลักเกณฑ์เดียวกันหมดเลยนะคะอาจารย์เขาวันละห้าร้อยบาททั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าเขาเคี่ยวมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ ส่วนคุณพรชัยเคยเก็บเงินสดได้เป็นหลักหมื่น แล้วก็เอาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ปรากฏว่าผ่านไปสองปี ก็ยังไม่มีเจ้าของเงินมาแสดงตัวนะคะ คุณพรชัยก็ไปติดต่อที่
ครับ
เอ่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งว่า อ๋อ อันนี้ที่ที่เคยฝากมาสงสัยวันนั้นจะไม่ได้ฟังค่ะอาจารย์
อ่าครับครับ
เขาบอกว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อ้าวครับ
แล้วก็ เอ่อ ให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจคนที่รับเรื่อง ตรงสถานีที่เขาย้ายไป
<laughs>
ก็เลยสงสัยว่า เออ ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะคะอาจารย์
ไม่ไม่ใช่ครับเราตอนเราเอาทรัพย์สินเอาเงินไปไว้ว่าไปให้ตำรวจมันมีลงประจำวันไหมถ้ามีลงประจำวันเอาประจำวันนั้นไปถามว่ามีคนมารับเงินไหมถ้าไม่มีคนรับเงินหัวหน้าโรงพักต้องจัดการให้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะทีนี้ทีนี้ตำรวจคนที่ย้ายไปแล้วถ้าเกิดอมไปก็ทุจริตต่อหน้าที่อมยักยอกอาจจะพ้นจากราชการได้ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของหัวหน้าสถานีที่จะบอกน้องคนเก่าก็ให้เอามาคืนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะอย่างนี้เวลาถ้า ถ้าเก็บของได้แล้วเอาไปส่งที่สถานีตำรวจนะคะถ้าพอครบหนึ่งปีนี้สิ่งที่เราควรทำคือยังไงดีคะอาจารย์
ครับ ก็ต้องไปถามว่ามีใครมารับไหม
รีบไปถามเลยใช่ไหมคะ
แล้วจริงๆ ต้องไปถามเอาประจำวันไปถามแล้วจริงๆสถานีตำรวจเนี่ยมันจะต้องมีสมุดบันทึกเอาไว้ต่างหากว่ามีใครเอาทรัพย์สินเหมือนสวพนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครเอาทรัพย์สินมาทิ้งไว้ให้ที่สวพเราก็ประกาศหาเจ้าของ
อืม ค่ะ
แต่โรงพักเนี่ยเขาประกาศหายากนะครับเพราะเขาไม่ได้สื่อสารแบบเราเพราะฉะนั้นทรัพย์สินเหล่านี้โรงพักมีหน้าที่เก็บไว้จนครบหนึ่งปีและไม่มีใครมารับคืนก็ต้องแจ้งให้ผู้เอามามอบ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มอบให้กับเขาไปเพราะถือว่า ผู้เจ้าของผู้มีผู้ที่ทำทรัพย์สินหายสละสิทธิการครอบครองครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ท่านต่อไปคุณสุรชัยนะคะ เขาบอกว่า
ครับ
อ่า เข้าไปพบเอกสารใบหย่าของตนในเว็บไทย ไอ ดี ในขณะที่เขาบอกว่า เขาไม่ได้ไปเซ็นใบหย่า ก็เลยสงสัยว่ามัน มันเข้าไปปรากฏในเว็บไทย ไอ ดี ได้ยังไงไม่แน่ใจ แต่มันจะมีผลตามกฎหมายหรือเปล่าคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับอันนี้อันนี้อันนี้เราก็ตอบไม่ได้ว่า เขาไปเซ็นจริงหรือเปล่าจำได้หรือเปล่าหรือถูกหลอกให้เซ็นใบอะไรหรือเปล่าทางที่ดีแนะนำว่าติดต่อสำนักงานทะเบียนนะครับขอตรวจสอบต้นฉบับแล้วถ้าเราไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เซ็นนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องแจ้งยกเลิกแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะอันนี้ผมมองปลายน้ำนะแต่ถ้ามองต้นน้ำคำถามคือแล้วเรากับสามีเนี่ยยังอยู่กินกันหรือเลิกกันหรือยัง
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ายังอยู่กินกันแสดงใบหย่านั้นปลอม แต่ถ้าหย่ากันแล้วเลิกกันแล้วแม้ยังไม่ได้จดอาจจะมีคนปลอมครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนคุณกรวรรณ อันนี้เป็นปัญหาเรื่องที่ดินนะคะ บอกว่า
ครับ
เอ่อ ซื้อที่ดินตอนนี้จะครบ สิบ ปีแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้โอนเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เนื่องจากว่าที่ดินเป็นของชื่อผู้เสียชีวิต แล้วเขาเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว เอ่อคนที่ขายที่ดินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูก
ครับ
ส่วนที่ดินเป็นชื่อของแม่ แล้วก็ตอนนี้ที่ดินแปลงที่ว่านี้ก็มีการก่อสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัยแล้วก็สร้างมาตั้งนานแล้วด้วยนะคะ
อ่า
ทีนี้ถ้าเราต้องการจะให้มีการโอนที่ดินให้คนที่ซื้อแบบถูกต้องเนี่ย
อืม
เราต้องทำยังไงดีคะอาจารย์
คงต้องฟ้องคดีแหละครับ
อืม ค่ะ
ฟ้องทายาท ฟ้องทายาทฟ้องลูกนั่นแหละคุณเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกให้ส่งมอบที่ดินถ้าเรามีสัญญานะ
ค่ะ
ฟ้องตามสัญญาในฐานะเจ้าของใช้การใช้สิทธิ์ในการติดตามทรัพย์สินคืนซึ่งไม่มีอายุความครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายคุณวีรยา คุณวีรยา อันนี้เป็นปัญหาหลานชายนะคะ หลานชายเนี่ยปรากฏว่า เอ่อ คุณพ่อคุณแม่เขาเสียชีวิตไป แล้วหลานชายมีมรดก ซึ่งคุณน้าเป็นผู้จัดการมรดก ก็ยังไม่ได้ทำการโอนให้หลาน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต่อมาปรากฏว่าหลานชายแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรส แล้วก็มีการกู้ซื้อบ้านร่วมกับภรรยา แต่ปัจจุบันเนี่ยหลานชายหย่ากับอดีตภรรยาแล้ว นะคะ ทีนี้ข้อสงสัยก็คือว่ามันจะมีผลอะไรกับมรดกที่น้าสาวยังไม่ได้โอนให้หรือเปล่าอะค่ะอาจารย์
คือถ้าเจ้าหนี้เขาไม่รู้ว่าเรามีทรัพย์สินนี้คือคือมรดกเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่หลานเนี่ยจะได้รับถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเจ้าหนี้ไม่รู้ก็คงทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเจ้าหนี้เขารู้ไปถึงหลักพินัยกรรมหลักมรดกเจ้าหนี้เขาก็ตามอายัดได้ครับ
อ๋อ ค่ะ วันนี้ คำถามนะคะ ของเดิม ของเดิมค้างไว้ที่ แปดร้อย ก็เป็น แปดร้อยแปด คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับเอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่วันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด